สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับ มื้อนี้พ้อกันกับเอ็ม.คนหาปลาคือเก่านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาพี่น้องมายิงปลานะครับ ฝายหนองหวายนะครับ เขื่อนหนองหวาย มีเวลาบ่หลายครับ เวลาก็บ่ค่อยมีปานใดครับ หมายก็บ่ได้ออกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ละ ยากหลายนะครับช่วงนี้ คาเฮ็ดตอกสั่นหนูอยู่ บ่ค่อยได้ออกมานะครับ หาเวลาออกมายาก เดี๋ยวมื้อนี้เฮามีเวลาฮอดเที่ยงครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาลุยเบิ่ง มื้อนี้เดี๋ยวถ้าทีมงานมานะครับ จะลงเบิ่งน้ำ สภาพน้ำมื้อนี้ โอ้ย น้ำ สีน้ำแหม น้ำบ่ใสเลย สีน้ำออกขาวๆนะครับ ออกขาวๆ จั่งใดนี่ล่ะ เห็นบ่เห็นนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นไปนำกันพุ้นล่ะครับ เห็นวางศอกวางนี่อยู่บ่ มันอยู่ทางโคกเนาะ น้ำบ่ใสปานใด เห็น นี่มันน่าจะเปื้อน ตะเพียน ตะเพียน ปลาหลายอยู่ครับพี่น้อง พวกปลานวลจันทร์ ปลายี่สก ตะเพียนนะครับ ไซส์ละราว 1 กิโลนี่ล่ะ ปลาหยัง ฮะ ปลาสูด ยกขึ้นนะ โอ้ อะไร ครับ พลาดอีก เอาแล้ว เอาแล้ว ว่าจะจับนะ
โอ้ย เอาเจ้าเลย เอาได้แล้วเนี่ย
โอ้ เหี้ยไง
หนาวครับ หนาว มันว่าข้าหนาวเองมันได้โดนเนาะ
แห้ว แห้ว แห้ว
เดี๋ยวเอาไหม เอาไหมครับ เอาไหม ปลาค่อหลายยิ่งมันเดือด มือกันตั้ง
จันแม่น
มันจันน้อย
ใส่งามเนาะ
งาม งาม ใส่งาม
โล โล ประมาณโล
มาแม่
ตัวนี้ผมเห็นเป็นหมู่เลย
ยังอ่ะ
มันหนาวครับ มันบ่
โอ้ย ของแซ่บ แห้ว แห้ว แห้ว
บ่ปลาเนาะ
นี่ครับ แนวใด
ปลาบ่ได้เนาะ
โคตรเลย เอาว่าเบิดได้เนี่ย นี่นะแนวใด
เนี่ย เกือบขึ้นน้ำบ่ได้
โอ้ย อันตราย
โอ้
ไปน้องไหวบ่ได้มากครับ
เกาะนะ
เบิ่งดีๆ ครับ เต็มเลย นี่แต่แนวเดียวเอเล่เลย นี่ประมาณ 5 โลพุ่นละ
มากเบ็ดประมาณว่าเป็นพันดวง
อันนี้เบ็ดกระชาก
ก็เบ็ดกระชาก
กะกับเบ็ดกระชากทั้งนั้น
ผลงานปลาตะเพียน อากาศบ่ดีครับวันนี้หนาวคัก นี่ละนี่พอได้ไปปิ้ง ปลาตะเพียน ปลาโจก ปลานวลจันทร์ ปลายี่สก ตะเพียนน้อย ตะเพียนใหญ่ มีเบิดตัวนี้ ปลาเพี้ย ปลาสูบ ปลานวลจันทร์ครับ ตัวใหญ่ขึ้น เพียน ครับ พ้อกันคลิปหน้าพุ่น เดี๋ยวให้อากาศที่ดีกว่านี้ก็จั่งมาแก้มือใหม่ ทีมงานพร้อมเสมอ
หนาว
หนาวแฮงมื้อนี้ เป็นตะคริวสามรอบแล้ว เป็นตะคริวก็ได้
โอ้
นี่แนวดีนี่ 5 โล 6 โลครับ กว่า